สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเว็บ Pokedraw นะครับ วันนี้ผมก็จะมาโชว์ art เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วมัน art ไม่พอครับ คนเรามันต้องมีอารมณ์ศิลป์ครับ อ่า ตัวแรก ตัวนี้ง่ายมากครับ เอกครับ เห็นไหม ช้างน้อยครับ นี่ครับ สวยครับ อ่า เห็นไหมครับ น่ารัก นี่ สวยงาม ระบายสีซะหน่อยนะครับ โอ้ ใช่เลย เห็นไหมครับ สวยสุดยอดเลยครับ อาร์ตไหมนะครับ อ่า สวยงาม ตัวต่อไปนะครับ โอ้ อันนี้ก็ง่ายครับ ง่ายๆครับ นี่ เห็นไหมครับ ง่ายๆครับ นี่ครับ นี่ สวยงาม โอ้ สวยงามเลยทีเดียว เออ มาเติมนิ้วซะหน่อยครับ อาจจะมีเสียงรบกวนมาก ก็ขออภัยนะครับ อ่า โอ้ ตัวนี้ง่ายอีกแล้ว นี่ สวยงามอีกแล้ว สวยงามเลยทีเดียว เห็นไหมครับ คนเรามีอารมณ์ศิลป์ก็ทำให้รูปสวยงามได้แน่ครับ เห็นไหมครับ สวยงามมากเลยครับ นี่ครับ ขาซะหน่อยครับ นี่ อาร์ตสุดยอด หางซะหน่อยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ อาร์ตขั้นสุดยอดครับ ไม่มีใครเกินครับ รอรูปโหลดสักนิดนึงครับ ก็อาจจะนานไปนิดนะครับ ไม่นิดแล้วแหละ อาจจะนานมากนะครับ วาดรอครับวาดรอ มันต้องวาดรอครับ นี่ สวยกว่ารูปตัวอย่างอีกครับ เห็นไหมครับ อาร์ตสุดยอดเลยครับ นี่ครับ วาดแค่สิบวิก็พอครับ ที่เหลือเป็นการตกแต่งนะครับ ตกแต่งลายไฟเพื่อความสวยงามครับ นี่ครับ สวยงามครับ ตัวต่อไปครับ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ผมจะลองดูรูปข้างบนนะครับ ว่ามีอะไรมั่งนะครับ <laughs> มีอยู่ด้วยครับ โอ้ เห็นไหมครับ รูปผมเด่นที่สุดเลยครับ รูปนี้เป็นรูปพวกกากครับ มันต้องดูนี่ ติดใจนักศิลป์ โอ้ พวกนี้ใช้ไม่ได้เรื่องครับ รูปไม่โหลดนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอ้ พวกนี้ ไม่ได้เรื่องครับ ต้องดูนี่ครับ รูปไม่โหลดก็วาดได้ครับ อ่า ตอนนี้เป็นวัวน้อยน่ารัก อ่า สวยงามกว่ารูปอีกครับ นี่ก็ เห็นไหมครับ สวยงาม มันเป็นทะเล สวยงามเลยทีเดียว คนเรามันต้องมีเงาครับ นี่เงา เงา เงาน้อยๆมันไม่สวยครับ มันต้องเงาเยอะๆครับ เงาเยอะๆประมาณนี้ น้อยไปครับ ต้องงี้ครับ อ่า ตัวต่อไปครับ โอ้ ตรงนี้ง่ายอีกแล้วครับ นี่ นี่ สวยงาม สวยงามเลยทีเดียว นี่ครับ เห็นไหมครับ สวยงามมากครับ วาดให้มาตั้งสี่ห้าวินะครับ ผมใช้เวลาแค่ห้าวิก็พอครับ นี่ครับ ตกแต่งสักหน่อยครับ เห็นไหมครับ สวยงามกว่ารูปเยอะเลยนะครับ สุดยอดเลยครับ อ่า รูปต่อไปนะครับ รู้สึกว่ารูปมันโหลดแต่ช้านะครับ ผมวาดรอก็แล้วกันนั่นนะครับ อืม อ่าวาดไปวาดไป รูปมันโหลดช้าก็ต้องทำใจนะครับ ผมรูปไม่โหลดก็วาดได้นะครับ ถึงรูปจะเป็นไงก็วาดได้นะครับ อารมณ์จินตนาการมันสูงครับ เห็นไหมครับ สุดยอดไหมล่ะครับ อ่าสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สำหรับใครที่สนใจรูปพวกนี้ สามารถเข้ามาในเว็บนี้ได้นะครับ แล้วผมก็จะมาวาดเวลาว่างๆให้ ดูกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไป ไปก่อนเพียงแค่นี้นะครับ แล้วเจอกัน